จ้าเอ๋สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ใครๆก็เข้าครัวนะครับรายการดีๆที่ใครๆก็อร่อยไปด้วยกันสนุกในการทำครัวไปด้วยกันได้คุณผู้ชมวันนี้ผมยังคงอยู่ใน มหกรรมเมนูต้อนรับวันวาเลนไทน์นะครับผมแล้วก็ผมคิดว่าจานนี้เหมาะมากเลยที่คุณจะทำให้คนที่คุณรักทานนะครับเป็นจานเรียกน้ำย่อยครับผม กุ้งย่างกับซาลามี่นะครับเสิร์ฟกับ mint jelly แล้วก็ ช็อกโกแลต หน้าตาเป็นยังไงส่วนผสมมีอะไรกันบ้างไปเช็คดูก่อนเลยคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมอย่างแรกเลยนะครับผมมี tiger prawn นะฮะหรือว่ากุ้งลายเสือหรือว่ากุ้งกุลาดำนะแล้วแต่คนจะเรียกคุณผู้ชมนะครับต่อมาคือมี Salami นะครับที่เห็นอยู่นี่คือใบมิ้นท์นะฮะหรือว่าใบสะระแหน่อันนี้เดี๋ยวเรามา ประดับประดากับจานนี้นะครับผม white chocolate ครับนี่คือ tomato confit หรือว่ามะเขือเทศราชินีอบนะครับผมก็ปรุงด้วยเกลือพริกไทยนะฮะน้ำมันนิดนึงแล้วก็เข้าไปอบ ให้มันดูเหี่ยวๆรสชาติเขาจะอมหวานมากอร่อยคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี่คือ mint jelly นะครับคุณผู้ชมหาซื้อได้ตาม shelf ของซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะครับอันนี้มันเหมาะมากในการเสิร์ฟกับเมนูที่เราต้องการเป็นกลิ่นแบบสดชื่นสดชื่นนะฮะแบบมิ้นท์กับ lamb ก็เข้ากันดีนะครับเป็น mint jelly sauce อะไรอย่างนี้ อันนี้ที่เห็นอยู่นะครับคืออะไรคือ <laughs> เอาอยู่ดีๆก็ช็อตครับบีทรูทครับ beetroot chips นะครับผมก็มันจะคล้ายๆมันฝรั่งเลยแต่มันทำมาจากบีทรูทคุณผู้ชมมันก็ได้คุณค่าทางอาหารด้วยแล้วก็เพิ่มลูกเล่นเพิ่มรสชาตินะครับให้กับอาหารจานโปรดของคุณผู้ชมนะฮะที่เห็นอยู่นี่คือช็อกโกแลตนะฮะเรามีทั้งขาวและมีทั้งดำนะฮะเสิร์ฟคู่กันไปนะครับช็อกโกแลตนี่เหมาะมากกับเมนูวาเลนไทน์นะฮะอย่าคิดว่ามันจะเป็นของหวานได้อย่างเดียวนะฮะมาเสิร์ฟคู่กับของคาวก็ได้ในการเพิ่มรสหวานให้กับจานโปรดของคุณผู้ชมมาเริ่ม มาคุณผู้ชมเริ่มเลยครับอย่างแรกนะครับตั้งกระทะให้ร้อนตามเคยนะฮะแบบฉบับของ ผมที่คุณผู้ชมคุ้นเคยนะฮะแล้วก็ปรุงด้วยเกลือและพริกไทยนะฮะ ปรุงกุ้งนะครับ จานนี้เป็นจานเรียกน้ำย่อยนะฮะเราก็จะเสิร์ฟแบบใน portion ที่มันดูจุ๋มจิ๋มหน่อยคุณผู้ชม โอเคเกลือพริกไทยให้มันมากรอกชโลมไปเลยคุณผู้ชม โอเคกระทะปล่อยให้ร้อนจัดให้ควันขึ้นไปเลยคุณผู้ชม เพราะนั่นคือสิ่งที่เราต้องการนะจ๊ะ คลุกเคล้าเลยครับ โอเคควันขึ้นย่างเอาให้ขึ้นเลยคุณผู้ชมนั่นแหละ ขึ้นสักทีสิ มาแล้วโอเคกุ้งลงเลยครับ เอาให้ขึ้นสีนะคุณผู้ชมอย่าลืมผ่าหลังนะครับแล้วก็เอาเส้นขี้เขาออกนะครับ ในการที่คุณผู้ชมผ่าหลังกุ้งเนี่ยเวลาย่างเนี่ยเขาก็จะแผ่ออกทำให้ดูน่าทานด้วยนะ ลมลงไปอีกหน่อย ผมจะย่างให้เขาพอขึ้นสีเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ากุ้งเนี่ยเราจะไม่ให้เขาสุกมากจนเกินไปนะข้างตรงกลางต้องแบบกรอบๆหน่อยนะฮะยังแบบใสๆนิดๆนะฮะ นั่นคือสาระสำคัญว่าทำไมเราถึงต้องเลือก กุ้งที่สดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ากุ้งไม่สดแล้วเราเอามาปรุงในแบบ นี้ในแบบธรรมชาติแบบนี้ ท้องเสียครับ เอาละลองกลับดูซินั่นละสวยมาก สีอย่างนี้เลยครับ วิธีเช็คนะคุณผู้ชมก็ดูตรงกลางเนี่ยนะฮะ ให้เขาแบบ สีเดิมของเขาให้มันเขาเหลือแค่เป็นเส้นบางๆนั่นแหละ แค่นั้นเลย อันนี้ไม่มีในสูตรนะคุณผู้ชมแต่ว่ากุ้งนะมันหอมมากเวลาไปกับคอนยักเราเพิ่มลงไปเลย ปล่อยให้เขาดับไปเองนะคุณผู้ชมไม่ต้องไปอะไรกับเขาอ่ะโอเคแค่นี้จบพักเลย เอาละ หอมมากคุณผู้ชมทีนี้ กระทะใบเดิม ต่อเนื่องเลย จริงๆไม่ต้องก็ได้ทั้งปิดไฟอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชม เอาภาชนะ ผมจะลงน้ำลงไปนิดนึง ล้างกระทะครับคุณผู้ชม แล้วผมก็จะลง Mint Jelly ครับ ไอ้ยะ ลงไปเลย Mint Jelly ในกระทะที่เราทำกุ้งไปเมื่อกี้นะฮะกลิ่นเขาจะได้ ไปด้วยกันใช้ไฟอ่อนๆครับ ละลาย mint jelly ครับ แล้วทีนี้ mint jelly ของเราก็จะมีกลิ่นของกุ้งนะฮะและคอนยัก อยู่ในนี้ด้วย ใช้ไฟอ่อนๆนะค่อยๆเคี่ยว โอเค ละลายให้เข้ากันนะครับปรุงรส แค่นี้คุณผู้ชมง่ายมาก ระหว่างนี้ขอ ผมละลายเจ้า mint jelly ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมจัดจานกันเลยคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชม ที่เห็นขมุกขมัวอย่างนี้อย่าเข้าใจผิดว่าเรามาถ่ายกันที่อ่างขางหรือว่า <laughs> บนดอยอะไรนะฮะเปล่าฮะควันนะ ฮะนี่เหรอ โอเค ผมจะลง mint jelly sauce ของเรานะครับลงไปเลยข้างใต้คุณผู้ชม ฟึบเข้าให้ เทลงไปเลยก็ได้ <laughs> ไหนๆก็ทำมาแบบพอดีอยู่แล้ว homemade คุณผู้ชมจัดไป นี่ผมก็จัดกุ้งลงมาเลยครับ ในความที่เขาเป็น appetizer เราจะ ให้ไม่เยอะหรอก ร้านเราแพงคุณผู้ชม เดี๋ยว เอาเละนะคุณเละนะเละ เอาได้อยู่ได้อยู่ โอเค ทีนี้ขั้นตอนการ ละเลงด้วยความมันแล้วคุณผู้ชม tomato confit ลงไปเลย ป๊บปั๊บป๊บปั๊บ ทีนี้ Salami ครับ เพิ่ม texture เพิ่มรสชาติ เราจะลงไปแบบ ให้หย่อยๆนะคุณผู้ชมไม่รู้จะเรียกว่าไงให้มันดูหย่อยๆ ที่ให้มันดูหย่อยคุณผู้ชมมาม้วนบนมือคุณผู้ชมเหมือนกันเลย ประมาณนี้ ปุ๊บข้างบน หย่อยไหมหย่อย ประมาณนี้ ทีนี้ ชิปส์ครับลงชิปส์ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยคุณผู้ชมทีนี้ มิ้นท์ครับ ใส่น้องมิ้นท์ลงไป มิ้นท์จะติดมือพี่ออกมาทำไม หลังจากนั้นช็อกโกแลตครับ ทั้ง white แล้วก็ dark ลงไปเลย นอกจากจะเพิ่ม texture สีสันแล้วนะฮะ มันยังลามปามเข้าไปถึงรสชาติเราด้วยนะครับ ยัง <laughs> ให้มันดูเละๆนิดนึงสไตล์ผม ทั้งขาวทั้งดำใส่ลงไปครับ ประมาณนี้คุณผู้ชมง่ายมากเดี๋ยวกระดาษ เอา โอเคนะครับ นี่เมนูง่ายๆนะฮะเรียกน้ำย่อยต้อนรับ วาเลนไทน์คุณผู้ชมแค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับส่วนผสมอัตราส่วนทั้งหลาย foodtravel.tv นะครับเข้าไปดูนะครับแล้วควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปด้วยกันนะจ๊ะ